ใช้เพื่อสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
หลายประเทศทั่วโลกกำลังประสบปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ดำเนินการภายใต้เจตนารมณ์ที่จะเสริมสร้างและสนับสนุนกิจกรรมอันเป็นสาธารณกุศลและเป็นประโยชน์ต่อสังคมในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ตามแนวทางปรัชญาของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นอกจากการให้ทุนการศึกษากับนิสิตที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ มูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยังได้สนับสนุนโอกาสด้านการศึกษาให้แก่เกษตรกรไทย โดยพร้อมให้ทุนอุดหนุนด้านนวัตกรรมและสนับสนุนทุนการวิจัย อาทิเช่น การจัดฝึกอบรมโรงเรียนบุตรเกษตรกร ให้ความรู้แก่บุตรของเกษตรกร และการอบรมผ่านสื่อวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในรูปแบบโรงเรียนปุ๋ยสั่งตัดทางอากาศ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนมูลนิธิมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผ่านระบบ e-donation เพียงสแกน คิว อาร์ Code ในระบบ Mobile Banking ที่ใช้บริการ เงินบริจาคก็จะผ่านกรมสรรพากรสามารถลดหย่อนภาษีประจำปีได้โดยไม่ต้องออกใบเสร็จ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด สิบเก้า โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงหูตันโควิด สิบเก้า ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่กู้วานการเวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเช้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนช่วงหูตันโควิด สิบเก้า ตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณสุเทพสุมนเท่ากุลนะเจ้าก็เป็นผู้นำชุมชนอยู่เลขที่ซาวเอ็ดหมู่สี่ตำบลแม่ลายอำเภอเมืองแป้จังหวัดแป้นะเจ้าเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส.
สาขาแม่ลายนั่นเองนะเจ้าที่สามารถจะนำในเรื่องของการผลิตโดยเฉพาะพืชผักสวนครัวเป็นผักปลอดสารพิษตยสามารถทำรายได้ให้กับตัวเก่าและเป็นผู้นำชุมชนได้ตยนะเจ้ารายละเอียดเป็นจะใดไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ฮับหน้าที่ดำเนินรายการพบกับคุณสุเทพกันก่อนสวัสดีเจ้าคุณสุเทพเจ้า
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้จัดรายการ แล้วก็สวัสดีคุณพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่เปิดเสียงรับฟังรายการนี้อยู่นะครับ
เจ้า
ผมสุเทพสมนทกุลครับเป็นลูกค้าธกสสาขาแม่ลาย ตอนนี้มีโอกาสได้มาพบปะพี่น้อง ท่านผู้ฟังนะครับตรงนี้ผม มีมก.แล้วก็มีรายการเนี่ยเป็นตัวขยาย ในเรื่องของการทำพืชผักปลอดสารพิษนั่นนะครับ
เจ้าตอนนั้นมีที่มาจะใดคุณสุเทพในฐานะเป็นผู้นำชุมชนเตยเอเนาะถึงมาการผลิตผักปลอดสารพิษเตยเอเจ้าตอนนั้นมีที่มาจะใดถึงมาเริ่มผลิตพืชผักปลอดสารพิษแล้วก็เริ่มจากพืชผักสวนครัวกันนะเจ้า
ครับผมผมมามองถึงเรื่องของพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยการบริโภคเนี่ย มันเป็นเรื่องของ มีการหลากหลายเนาะเขาก็เลยเมื่อก็เอ๊ะเพื่อสุขภาพเขาขึ้นจะได้นะเขาก็หัน พ่อแม่นะครับแล้วก็ตายายที่บ้านผมเนี่ยผมทำช่วยเป็นทำตลอดเนี่ยเอ๊ะในบ้านเนี่ยเขาก็เป็นผักที่หนึ่งเป็นเลือก เลือกพืชผักนะครับพืชผักหมู่เนี้ยมันเป็นพืชผักที่เขาโดยบ่ต้องได้ใช้สารเคมีอย่างนักหนาเพียงแต่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้หมูขี้ไก่ในบ้านในจองมาละ มันก็งามเลยนะครับเกิดขึ้นเอ้ยเขาอยากจะได้ในหมู่บ้านในชุมชนเขาก็มีพื้นที่อยู่ผมก็เลยรวมกลุ่มกันครับอ่าแล้วก็มีธกสมาให้คำแนะนำห้องเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันมีอยู่ในบ้านอยู่แล้วเช่นขี้วัวขี้ไก่เนี่ยนะครับ
เจ้า
ผมก็เลยหาหาวิธีการช่องทางเนี้ย อ่าคือพี่น้องเป็นปลูก มันก็จะติดมาตั้งแต่โครงการของ อ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเรื่องของพืชผักสวนครัวโลกที่ได้เนาะ
เจ้า
แต่มันมันมันบกว้างบกเติบเลยนะครับผมก็เลย รวมพลังพี่น้องชาวบ้านให้ขึ้นมา อยู่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่สองหมู่บ้านเนาะสมาชิกแค่สามสี่สิบคน ก็เลยรวมตัวกันปลูก ผมเองผมก็ทำอยู่ทำให้เขาหาร ทำเขาหารนะครับทำให้เขาดูว่าเอ๊ะการปลูกผักวันนี้หนึ่ง ตะกี้ผมอู้เรื่องของการเลือกผักเนาะเช่นตำลึงเนี่ย
เจ้า
ตำลึงขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับอันที่สองก็เป็นชะอมนะอันที่สามก็เป็นผักเสียงดาเป็นมะเขือเป็นพริกรวมกันไปห้าน่ะนะครับแล้วเสร็จแล้วก็มาเอากระใจปุ๋ยในเรื่องของ ขี้ไก่ขี้งัวแล้วก็คำแนะนำของจากธกสห้อง เข้ามาในเรื่องของขยายกลุ่ม แล้วก็เรื่องของตลาดเนี่ยเขากะเลยว่า เอ๊ะเนี่ยใดเนี่ยเขาก็เลยไปติดต่อตลาด เพราะว่า เรื่องของตรงนี้เนี่ย เขาก็พยายามติดต่อแล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องว่าผักเขาเป็นผักปลอดสารพิษนะ อันนี้เกิดมีแม่ค้ามาสนใจนะครับแม่ค้ามาสนใจก็ลองไปพอลูกค้าก็เห็นผักมันอวบมันงาม มันมันมันมีสีสันอย่างเงี้ยเขาก็เลยสอบถามว่าเอ๊ะปลอดสารหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เออการันตีได้นะครับไปไปมามาเขาก็
จ้ะ
ช่วยกันรวมกลุ่มแล้วก็ขยายหาตลาด ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงเกินสิบเอ็ดโมงน่ะจะมีแม่ก้าเข้ามาหับแล้วครับ
จ้ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสองโมงก็แม่ก้าก็ หับไปส่งกาดกาดช่วงบ่ายเนี่ยเนาะ
จ้ะ
เออก็เข้าท่าดีครับนอกจากวันนี้ สร้างย่างครอบครัวผมมีรายได้ก็สามร้อยสี่ร้อยข้างบ้านเนี่ยเปิดขยันนะเปิดมาได้ไปไหนแต่วันห้าร้อยขึ้นเนี่ยเออก็เป็นเข้าท่าดีเองนะครับ
อืม จ้ะ ต่อวันเนี่ยนะเจ้าก็
ครับครับ ครับ
เริ่มจากพืชผักสวนครัวแล้วก็ใช้
อือขยายกลุ่ม
วัสดุ ทางการเกษตรที่อยู่ในบ้านในจองอันแสดงว่าเราก็เลี้ยงสัตว์ตัวมันก็จะขี้ขี้ไก่
ครับ ถามว่าเลี้ยงสัตว์โดยก่อชุมชนผมมันเป็นชุมชนที่กึ่งเมืองกึ่งชนบทเนาะเลี้ยงสัตว์ตัวนี้ก็เพียงแค่เอาไว้กินนะครับยังไก่อย่างเงี้ยเอาไว้กินในบ้านไก่บ้านก็อย่างเนี้ยแต่บ่ถึงกับเปลี่ยนเรื่องประเภทวัวประเภทที่ไก่ประเภทวัวประเภทไก่ที่หลากหลายเพราะอันนี้มันมีฟาร์มอยู่ในพื้นที่นะครับมันเป็นกึ่งกึ่งเมืองกึ่งชนบทเนาะเขาก็อาศัยซื้อขี้ไก่
อ๋อ เจ้า
เอาขี้ไก่จากจากจากฟาร์มหมู่เนี้ย
เจ้า
เอามาปลูกเนี่ยครับ
ก็เลยใช้เกื้อกูลกันได้ในชุมชนนี่นะเจ้า
ครับเกื้อกูลกันเลยครับครับ
เจ้าตอนนี้กลุ่มเราเริ่มขยายจากสองหมู่บ้านไปขยายไปพื้นที่อื่นแถมอยู่กับเจ้าคุณสุเทพเจ้า
ตอนนี้นะครับขยายไปพื้นที่อื่นก็ก็มีมีแต่แห่มแห่มพูดถึงว่าแห่มหมู่หนึ่งครับแห่มหมู่หนึ่งก็เปิดมีพื้นที่ที่ทำเลที่เหมาะสมนี่นะก็เลยแนะนำเขาเราลองไปอีโพโลเพราะว่าทำอย่างหนึ่งก็คือ อ่าพืชเชิงเดียวข้าวโพดก็ อ่าเข้าการราคามันก็บ่ดีนะครับก็หันตัวเนี่ยตอนเนี้ยเห็นเห็นพืชบางพื้นที่ที่เคยปลูกข้าวโพดเปลี่ยนมาปลูกผักกันละนี่แหละ
เจ้าเจ้า
เออกันที่แต่ตัวเองนะครับพี่น้องชาวบ้านเขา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 เอาตัว
อืมเจ้า
เพราะเขาหันรายได้นะครับ
เจ้า ก็
ครับ
ผักตำลึงหรือว่าผักแคบบ้านเฮาเองนะเจ้า
ใช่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 แคบบรรเทาเนี่ยขายดีขนาดอ่ะ
แล้วก็ผักละ เจ้าแสดงว่าคนบ้านเฮาก็ยังหันความสำคัญเรื่องของผักพื้นบ้านพื้นเมืองอยู่กับเจ้าตังปุ้น
อืม ก็ตรงนี้แหละครับมันเป็นมันขอห้องว่ามันเป็นอาหารประจำของคนพื้นบ้านเนาะ
เจ้า
เออแล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเพื่อสุขภาพเขาเนี่ยเขาก็หันบริโภคหมูนี่จะดีกว่าไอ้เนี่ยครับอืม
อืมเจ้า
เช่นชะอม ผักตำลึงเชียงดาหมูเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรตัวเนาะ
ผัก เจ้า เจ้า
เนาะเป็นสมุนไพรตัวเองนะครับ
แม่นแม่น เจ้า อันนี้ก็เริ่มเริ่มจากผักพื้นบ้านตัวนี้แล้วก็ใช้วัตถุดิบวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในบ้านเฮาในชุมชนของเฮาเองนะเจ้าตอนนี้
อืม ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึง ตลาดนี่บ่มีปัญหานะเจ้าคุณสุเทพเจ้า
ตลาดตอนนี้นะครับเขายอมรับเลยเวลาเขาไม่กล้าเอาไปฮับเนี่ยเขาก็ลักเขาก็ลักแอบไปฟังเขาเนาะไปจิบตัวไปเจองานเขาเนาะเอ๊ะเขาก็หันพักวางขายนะอันนี้พักไม่ลายกอไอ้เนี่ยเออเขาก็ดีใจแล้วอู้แล้วอู้แล้วขนลุกครับขนลุกเออเอาในพักไม่ลายกอเนี่ยถ้าเป็นพักไม่ลายเขาก็ซื้อแล้วลูกค้าจะติดปากกันแหละครับ
<laughs> อืม อืม เจ้า
ครับ
นอกจากอ่าเป็นผู้นำชุมชนที่เริ่มเองแล้วเนาะจากพืชผักสวนครัวแล้วก็เน้นความปลอดภัยตอนนี้ขยายผลไปชุมชนทางเฮาแห่มหลายชุมชนด้วยกันเนาะเจ้า
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ทางธกสเปิ้นเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงด้านใดแถมพ่องอย่าง
เป็นปีเรื่องการเรื่องของการของเราว่ารวมกลุ่มกันออมครับ
อ๋อเป็น
ออมเออก็มีออมด้วยนะอาจารย์บทนักนะก็คือว่ามีออมเนี่ยครับเปิ่นก็คือแนะนำคือออมเปิ่นก็ว่าลดหนี้ลดสินไปแล้วทำอย่างก็คือคือวิชาการด้านปุ๋ยก็จะว่าปุ๋ยเคมีคือปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเช่นการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักพวกเนี้ยครับเขาเอาเขาเขามาให้คุณนะเออเขาพูดแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการทำปุ๋ยของปุ๋ยที่จากขี้ไก่นะ
เจ้า เจ้า <laughs> เจ้า
นะจากขี้ไก่โดยตรงมันก็มีอยู่แต่เขาก็มีวิธีการมีการส่วนผสมเข้ามาเนาะมีอี
เจ้า
เอ็น มีแกลบมีอย่างเข้ามาผสมตามสัดส่วนนะครับ
เจ้า
ตอนนี้มันก็มีกลุ่มปุ๋ยเขาเรียกทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
เจ้า
ในงบประมาณจากเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งมาแล้วก็ธกสเพิ่นก็มาเป็นปีเรื่องเรื่องไงแล้วแหละเขาเพราะว่าเออบางสิ่งบางอย่างเขากับพื้นที่เนาะมันเปิ่งเขาก็สอบอยู่แล้วเนี่ยครับ
อืมเจ้าก็เป็นลูกค้าธกสสาขาแม่ลายเองนะเจ้า
อือฮึครับผม
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่เฮาเนาะก็ถือว่าเปิ้นเข้ามาคือองค์ความรู้เรื่องของอย่างน้อยก็เรื่องต้นทุนการผลิตเนาะลดแน่นอนแม่นก็จะ
ครับผม ถูกต้องลดลดแน่นอนครับลดแน่นอนแล้วสร้างรายได้ด้วยพี่น้องชาวบ้านของวันสองร้อยอัพสามร้อยอัพเขาก็ดีใจหลายครับ
เจ้า เจ้าเจ้า
เออเพราะโดยเฉพาะคนแก่
เจ้า
เจ้ามาเปิดตื่นเขาก็บอกได้มันยังแรงงานเนี่ยวันหนึ่งสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเนี่ยเขาเนี่ยการวันค่ำไปเนาะอันนี้ตื่นเจ้ามากะเก็บเก็บเก็บพักมากินข้าวงานแล้วกะห่อห่อพักเป็นแพ็คแพ็กเกจเป็นพักเออเป็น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 มัดเป็นมัดอย่างเป็นกำเป็นกำอย่างบ้านเฮามาครับ
เจ้า <laughs> อ่าฮะ
ขอความมากับแม่จ้ากับมาหับกับจบจบอันการทำงานเขาไล่เขาก็สบายละอย่างครับ
เจ้า อ๋อเจ้าแล้วก็อันเปิ้นปลูกเป็นแบบคล้ายๆผักสวนครัวหลังบ้านอีกอะเจ้าเขาว่าอย่างใดเจ้า
ครับผมผมพื้นที่กว้างเลยโอ้มันมันเป็นพื้นที่ที่ว่างไหนไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้
<laughs> อ๋ออืม
ว่างที่ไหนไม่ได้เลยอ่ะเออ
อ่าอ่า ตามหัวตามหาวเอาปลูกหมดเนาะเจ้า
บางครั้งผม ครับผม
ตาม
ครับ
ตามหัวตามบ้านเฮาแต่ก่อนเปิ้นพักรั้วกินได้เอเนาะเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
อือฮึอือฮึ
บัดเดี๋ยวก็มีหมดเลย
ไม่ได้มัน ไม่ใช่รั้วแล้วครับเป็นสวนแล้วทั้งสวน
อ๋อ ว่าเป็นสวนเลยกะเจ้าเป็นสวนพืชผักสวนครัวหมู่นี้เลย
เออ เออ ครับผมเป็นสวนครัววันนี้เป็นรักชาวบ้านเลยนะครับ
เจ้า เจ้า ถ้าอันอย่างก็กลุ่มที่เปิ้นยังบ่ได้สนใจเรื่องของการผลิตผักที่มีความปลอดภัยจะเอียะนะเจ้าใจปุ๋ยหมักทำเองปุ๋ยน้ำหมักตัวเองเอียะเนาะหรือแม้กระทั่งเอ่อเวลาเจอเจอแมลงอี้เฮาใจประเภทไหนอะเจ้าคุณสุเทพเจ้า
อือฮึ อืมอืม น้ำส้มควันไหม้ครับแล้วก็ไอ้ เอ่ออย่างบิวบุเรีย
อ๋อเจ้า
ครับ เออเออแล้วมันจะมีสูตรเจ้าพี่น้องชาวบ้านเขาใจน้ำส้มสายชูผสมเหล้าขาวอ่ะ
กะเจ้าอืม
เออ
เจ้า
สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง นี่นะมันเนี่ยน่าจะน่าจะน่าจะนั่นนะครับเพราะว่า
อ่ะฮะ
เขาก็ใจใจป๊อกกี้ครับ
เจ้า
ป๊อกกี้พ่นพ่นพ่นนี่นะครับ
อ๋อขับไล่แมลงได้เองเนาะเจ้า
ขับไล่แมลงครับขับไล่แมลงแล้วครับอย่างคือน้ำส้มควันไม้ผสมสัดส่วนหนึ่งต่อสาวอ่ะ
เจ้า เจ้า
ครับครับ
อือฮะหนึ่งส่วนต่อน้ำซาวส่วนเองเนาะเจ้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
พ่นป้องกันแมลงต่างๆอีผักที่เราได้นี่มีความปลอดภัยแน่นอนแม่นก็เจ้า
ครับผม โอ้การันตีได้เลยครับเพราะว่าเอ่อในกลุ่มงานนะในพื้นที่ผมก็เป็นผู้นำอยู่แล้วเนาะเคยมีงานสาธารณสุขเขามาตรวจตรวจประเภทตรวจเอ่อตรวจสารพิษนะตรวจสารพิษค้างตกค้างเนี่ย
<laughs> เจ้า เจ้า อ่าฮะ
เขาก็ลองไปสุ่มตรวจเอาไปส่งเอาเขาไปสุ่มตรวจพอเอะนะครับ
เจ้า
เออเออเขาการันตีเลยว่าเป็นผักปลอดสารไม่ถึงไร้สารนะปลอดสาร
เอา เอาผัก อ๋อ เจ้าเจ้าอือฮึ
อ่าใช่
ก็ใจอันก็มีความปลอดภัยนี่เนาะต่อสุขภาพของเกษตรกรผู้ผลิตก็ปลอดภัยผู้บริโภคก็ปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็ดีตัวนั่นก็จะ
อือฮึ ครับ ครับ ครับผม ครับ สิ่งแวดล้อมมันก็สุดยอดแล้วมลพิษนี่สิ่งแวดล้อมเป็น สะอาดนะครับอืม
อือฮึเจ้าขี้เดือนให้นักเหมือนกันเนาะขี้เดือน
อ่าที่เดือนใช่เดือนนักกอจะครับใช่ใช่ครับ
เจ้า อืมเจ้าก็คือสิ่งแวดล้อมเราก็ดีเนาะเจ้า
ดีขึ้นครับ
เจ้าถ้าชุมชนอื่นเปิ้นอยากจะทำจะอี้พ่องในฐานะผู้นำชุมชนเนาะคุณสุเทพสุมนทกุลอยากจะ
ครับ
แบ่งปันอย่างเกลือเปิ้นแถมอยากจะฝากข้อคิดถึงเปิ้นจะใด
อ่าฝากข้อคิดถึงถึงพี่น้องชุมชนนะทุกคนแล้วครับเพราะว่าอยากจะให้ ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพของสุขภาพตนเองนะครับหันมาปลูกพืชผักสวนครัวหมดเนี้ย ทำกินเองมีมีกินทำปลูกเองมีกินเองนั่นเองแหละมันลดรายจ่ายไปเยอะสุขภาพเขาก็ดีขึ้นเพราะเป็นห่วงผมเป็นห่วงสุขภาพคนใน ในชุมชนนะพี่น้องพี่น้องทั่วไปตัวเองนะครับห่วงสุขภาพด้านนี้ครับถ้าหากว่าอ่าบางคนใจห้อนอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีโอ้ยอย่าไปหรือไปหวังเปิ้งไปเลยอันนั้นนะครับสิ่งแวดล้อมก็เสียแหมนะแล้วเขาปลูกอินทรีย์เนี่ย
อือฮึ เจ้า
มันหันผลจ้าแต่ใจระยะเวลาเหมือนลดความ ของห้องว่าลดความ ดินเสื่อมเสียนะครับดินเสียนะ
เจ้า อือฮึ
อืม
สิ่งแวดล้อมก็ดีเอนาเจ้าสุขภาพก็ดีเจ้า
เป็นสิ่งแวดล้อมดีครับ ครับ
และคนกินก็มั่นใจเอนาเจ้า
มั่นใจได้เลยนะครับ
<laughs> เจ้าอีเปิ้นก็อันสนใจปากต่อปากบอกกันตลอดเลยถ้าเป็นผักจากแม่ลายแล้วอ้าวซื้อเลยเอนะ
ครับ การันตีได้ครับใช่ใช่ครับ
อืมเจ้า ต้องมีบรรจุภัณฑ์เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มอย่างเตยกับเจ้าคุณ
อันอันนี้นี่เขาขายกันขึ้นบ้านตามกาดตามนี่เขาเป็นเจ้าบ้านเป็นแพ็กเกจแค่ใบตองครับ
อ๋อ
เขาบอกทำถึงขนาดนั้นครับอืม
เออเออแบบลูกทุ่งเลยเนาะ
เอ่อเอาใบตองเขาเป็นลูกทุ่งครับใบตองบ้านเป็ดกันเหมือนกันมันรู้เป็นแพ็กเกจเข้าถ่ายดีครับอืม
เออ แม่นแม่นเจ้าเนาะ
เขามีความชำนาญนะครับ
เจ้าเอาตอกมัดพ่องเอาอันอย่างก็
อ่าใช่ใช่
จะเจือกกล้วยมัดพ่องเอ็นะเจ้าอืม
ครับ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 ผมครับผม
อันมันกับย้อนยุคไปหลายสามสามสิบปีอยู่เลยเนาะ
ย้อนยุคครับ ครับผมครับ
แต่ว่ากินแล้วมีความปลอดภัยแน่นอนรสชาติก็ลำตัวเนาะผักมื้อนี้เจ้า
อือฮึ ใช่
เจ้าถ้าเปิ้นสนใจจะเข้าไปศึกษาดูงานกับชุมชนเฮาอันติดต่อคุณสุเทพ
ครับ เข้ามาดูงานเนี่ยให้มาที่ที่เว็บไซต์กันเว็บไซต์ของเทศบาลแม่หลายกันนะครับ
ได้อย่างไรพ่อง เจ้า
มาที่เทศบาลแม่หลายเพราะผมทำงานอยู่ห้านั่นเนาะ
เจ้า
มันอยู่มาครับแล้วก็มีแหล่งเรื่องของศูนย์เฮียนโฮตีแม่ลายเนี่ยมีศูนย์เฮียนโฮค่อนข้างตีเยอะนะครับหนึ่งไร่หนึ่งแสนเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เฮียนโฮเศรษฐกิจพอเพียง และพลังงานเนี่ยเนาะมีหลายกลุ่มครับกลุ่มพลังงานทางเลือกเนี่ยหลายเรื่องนะที่แม่ลายเนี่ยนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะเจ้า
ครับผม
หรือติดต่อกับคุณสุเทพสุมนทกุลได้นะผู้นำชุมชนนะเจ้าอยู่เลขที่เก้าสิบเอ็ดหมู่สี่ตำบลแม่ลายอำเภอเมืองแป้จังหวัดแป้รบกวนเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ก็เจ้า
ครับ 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 เบอร์โทรศัพท์นะครับอ่าศูนย์แปดห้าครับ
เจ้า
ศูนย์สี่ศูนย์ครับหนึ่งแปดสองหนึ่งครับ
เจ้าลืมแหมกำเจ้า
อ่าศูนย์แปดห้าศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งแปดสองหนึ่งครับ
เจ้าเขาก็ยินดีเนาะ
อ่ามาติดต่อติดต่อมาได้เลยเบอร์นี้ได้เลยครับ
เจ้าก็ติดต่อคุณสุเทพสุมนทกุลนะเจ้า
ครับผม
ศูนย์แปดห้า ศูนย์สี่ศูนย์ หนึ่งแปดสองหนึ่งผู้นำชุมชนของเฮานะเจ้าก็ยินดีที่จะแบ่งปันความรู้เรื่องของการผลิตผักสวนครัวให้มีความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคและก็สิ่งแวดล้อมและที่สำคัญเป็นเกษตรกรลูกค้าธกส
ครับผม ครับ
สาขาแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เฮาตวยเนาะโอกาสหน้าปิ๊กมาพบกันแถมทางวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณสุเทพเจ้า
ใช่ ครับครับ ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียบดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมกหรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการสาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้สาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เสนอเรื่องมะกรูดค่ะ จากข้อมูลผักพื้นบ้าน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กล่าวถึงมะกรูดว่า มะกรูดคือไม้ต้นขนาดเล็ก สูง สองถึงแปด เมตร เปลือกต้นเรียบสีน้ำตาล มีหนามแหลมตามกิ่ง ก้านใบ เป็นรูปทรงกลม หรือรูปไข่ มะกรูดมีผิวขรุขระ ผลอ่อนสีเขียวแก่ ผลสุกเป็นสีเหลือง มะกรูดมักพบตามแหล่งครัวเรือนทั่วไป มะกรูดแก้การหน้ามืดวิงเวียน ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียด อีกทั้งยังช่วยแก้ไอ ขับเสมหะ เพียงนำมะกรูดมาผ่าครึ่ง แล้วนำไปลนไฟให้เปลือกนิ่ม แล้วค่อยๆบีบน้ำมะกรูดลงในคอทีละน้อยๆ จะช่วยบรรเทาอาการไอได้ อีกทั้งยังเป็นยาขับเสมหะได้ดีท่านผู้ฟังคะ กลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้พืชสมุนไพรและผักพื้นบ้าน ทางสถานีวิทยุ มก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชม วันนี้ดิฉันนางสาวศิรพศรมลิทา นักศึกษาฝึกประสบการณ์สาขาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ ประกาศนียบัตรชั้นปีที่สอง วิทยาลัยพายัพเทคโนโลยีและบริหารธุรกิจ จังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ